อีกคือว่าสิเลาะแล้วเนาะมันบ้านนี่น้อยเนาะแล้วบ่มีผู้ซื้อ
อืมแม่นอยู่
นี่แหละมันมันมันสิหนักขึ้นมาตรงนี้แหละยาย
สิตาย เออ
อืมผมนอนเลยติ
นี่เรามันไกลกันนี่ละจากบ้านพี่มานี่ละมันไกลอ่ะ
ไปเลือกติล่ะแม่เสื้อในผู้เฒ่าเจ้า เจ้าบ่เอาเสื้อหมากกะแลงบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยจะมันมันหลายเนาะเสียมากระแรงวิตาโตน
อืมเอามึงเอาแม่เสียกันไหมอ่ะเอ้ยกางเกงกับนี่ค่ะเกงผู้เฒ่านี่
เอาเมื่อยก่อนเข้าเมื่อยก่อน
เอาเมื่อยก่อนเอาเมื่อยก่อนเอาถิ่มมากก็ได้ดอกสิเรียกเอาคันมันเป็นตาเอา
ฟ้าวฟังไปไหนล่ะ
นั่นข้อยแนมเห็นอยู่เสื้อในผู้เฒ่านั่นอีหลีเลยนั่น
เกงในเยอะแยะดูว่าใส่เสียในผู้เฒ่าใส่ดีครับ
งูมีถุงนะติ
นี่สงหรอกว่า
ถุงใส่เงินพร้อมนะ
โอ้ยมันจะหลุดนี่
โอ้รุ่นหาเงินใส่ความนี่คือที่หายากอยู่เด้อ
ซุมื้อนี้วัดดิ
ทำไมตั้งร้อยสองร้อยปีขึ้นหลังไว้คนหายากอยู่ดอก
เออ
เออ
ย่าเอาหมูเป็นโตมาสองพัน
โอ้ยหีแม่ข่อยตกแล้ว
เอาหมูเป็นโตมาสองพันน่ะ เออ เออเออเออ
โอ้
อยู่อยู่โรงเรียนสอนทิพย์เด้อสะดวกมากบ่ตอนนี้สะดวกมากบ่เนี่ยโรงเรียนคนบ้านผู้พิสารนี่แหมบ้านอาจารย์พิสารนี่อ่าจ้าจ้าจ้าโอเคค่ะอยู่แต่ว่าของหมูกันอยู่นี่ละ
ให้สะดวกมาเบิ่ง
เอาเอายัดเยียดให้เอาซอยซื้อซอยผู้สาวซื้อแน่อ้าย
ซอยสื่อผู้สาวเนี่ยพนาวาเด้ให้ผู้สาวไทยเบิ่งเด้อ
ยัดเยียดยัดเยียด
สาวรุ่นใหม่สิ
โอเค มานี่ละฐานลังถาอยู่บ้านพี่นี่ละ
เสียเบียร์เด้อมาเบิ่งผู้สาวอ่ะ
เสียเบียร์เสียตัวแล้วจิ
เสียเบียร์เด้อผู้สาวกินเบียร์เด้อติเสียแท้กินเบียร์
เสียแท้
เอาไว้เรียกมา
อืมเอาไปจัง
เสียโตแท้
เอา เอาแม่
เสร็จ
โอ้ยรันผู้สาวมาเพน
ข่อย
มันโตห้า
โตเบียร์
เอาตัวอุ้มไป
สิบวันนี้มัน
จ้าตัวละห้าสิบละแม่เรียกกันเลย
บ่เคยซื้ออืม
อะ
โตเท่าใดนะแม่
ก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ใส่มันมีเงินถุงใส่เงินบ่
บ่ได้มีมื้อนี้บ่มี
รุ่นนี้มีถุงใส่เงินบ่
บ่บ่บ่
หายากอยู่ดอกมันมีกะทิเพิ่นเงี้ยนเด็ดดอกยายโมวะ
ปกติมันมีถุงใส่เงินได้เนาะอั่นเสื้อในผู้เฒ่าแหม
ทำไมก้อนนี้ล่ะใส่กันใส่ไม่
สมัยนี้บ่มี
ไว้หายาก
อันฝากบ้านเลยเด้อท่านแขก
หนีไปไสล่ะไทเฮียนน่ะ
สิเอาลักหัวไปขายเด้อ
ลักหัวไปขายแล้ววะเจ๊
เด็กเขาหลายบ่ล่ะยาย
ไม่ได้กินได้จางละค่ะ
อำเภอจตุ
มันก็จะตุลแล้วก็กินม่าน
อืม
ฝนตกจักเที่ยไป
ฮะ
ฝนตกจักเที่ยไปแต่ฝนตะเอาแล้วมัน
อุ้ยอย่าเพิ่งตกเถอะ
เอาแล้วไหมฮะ
เก็บฟางบ่ทันได้หมดนาอยู่อย่าเพิ่งตก
ก็จะได้ตัวอีกหรอกค่ะมันยากมันตกเนาะ